แจกเทคนิคทำอนิเมะทำซาวาดะ สึนะโยชิ เตรียมชาร์จพลัง Operation X ยิง X Burner ทำกันยังไง เราไปดูกันครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในออฟฟิศทีละเฟรมสตูดิโออีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากคลิปโกโจและยูจิที่เราทำไปเนี่ยในเพจเนี่ยคือยอดวิวเป็นแสนเลย แล้วก็ได้มีแบบโอกาสได้ไปมอกรุงเทพกับพี่ๆทีละเฟรมด้วยยอดวิวอันนั้นในเพจก็เป็นแสนอีกกระแสตอบรับช่วงนี้ดีมาก แล้วมาสานต่อซาวาดะ สึนะโยชิกำลังเตรียมชาร์จยิง X Burner เลยนี่ก็จะมาแจกเทคนิคการ comp animate เราก็มาดูตัวแอนิเมชันซาวาดะ สึนะโยชิที่ผมทำในคลิปสตูเลยนะครับผมมา step คล้ายๆกับโกโจอีกแล้ว เรามีเวลาเล็กน้อย ตัวสึนะเราจะทำแบบอยู่นิ่งๆ ดูตรงไทม์ไลน์เห็นไหมเราใช้ สี่ รูป ผมก็วางเรียง หนึ่ง สาม สอง สี่ นะแล้วดูตรง layer เห็นไหมก็มีรูปสึนะอันเดียว อันเนี้ยเนี่ยตรงถุงมือเนี่ยผมอาจจะมีตัดภาพจากในเมะมาหน่อยนะครับส่วนที่เหลือก็วาดตามแบบอะไรกันไป แล้วเราก็ play ปุ๊บปุ๊บตัดเส้นเทสีเห็นไหมไฟมันจะขยับแต่ตัวจะอยู่นิ่งเนาะก็ทำวาดในคลิปสตูนะ ก็ใช้ปากกา anime pen เทสีก็ เป็นถังสีอะไรปกติเหมือนโกโจเลยครับผมตอนวาดก็จะมีแค่ประมาณนี้เนาะเราไปดูกันตอน comp ดีกว่าตอน comp เนี่ยจะมีแบบเทคนิคเยอะหน่อย เรื่อยๆอีกเช่นเคยว่าเรามีใช้เทคนิคอะไรบ้างตรง layer ตรงนี้นะอ่ะก่อนอื่นเบื้องต้นเรามาดูนี่เลย อันนี้ผมก็ปรับเป็นแบบความคมชัดแบบอาจจะไม่ชัดมากนะแล้วก็มาดูก่อนว่ามี animate อะไรบ้าง อันนี้ก็ฝึกทำ ห้า ชั่วโมงนะ มีเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ทำเสาร์อาทิตย์ก็วาดรูปเดียว แล้วก็มา comp เอฟเฟกไฟ X burner นะ มีวาดตัวซึนะรูปเดียว แล้วก็มีวาดเอฟเฟกไฟนะครับ ส่วนด้านหลังที่เป็น X burner เนี่ยก็มา comp ที่ออฟฟิศวันเสาร์นะ แล้วก็มีพี่โอเว่นช่วยไกด์อีกเช่นเคยนะครับผม ปุ๊บ ผมก็จะให้มันอ่ะซูมมาที่ตาก่อน เพราะว่าในอนิเมะส่วนใหญ่มันจะชอบแบบเฮ้ยซูมซูมแบบฟุบไวๆ แล้วก็เป็นแบบชาร์จพลัง X burner นะ feel ที่แบบเราจะ animate กันมันก็จะมีประมาณนี้ ส่วนไฟด้านบนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแค่ สี่ รูปนะ จริงๆ ตอนแรกก็กะจะทำผมตัวละครกับเสื้อปลิวด้วยแหละเวลาไม่พอจริงๆ ถ้าเราแบบ animate ผมปลิวกับเสื้อผ้าตัวละครปลิวแล้วเนี่ย เราก็จะไปที่ตรง ซี เอช นะ ถ้าใครเคยดูยูจิกับโกโจมาก็ไปตรงที่ ซี เอช แล้วเราก็เอาแอนิเมชันผมกับเสื้อที่ทำปลิวไว้เนี่ยมาวางทับใน ซี เอช พวกเนี้ยปุ๊บมันก็จะเสร็จเลยเราก็วางเรียงไปสี่รูปฟุบมันก็จะได้แบบผมปลิว ปุ๊บปุ๊บแทนที่ไปเลยนะ แบบ วางแก้แอนิเมชันแบบง่ายๆ ไวๆ แล้วเอฟเฟกที่เราทำการจัดไว้ตรงนี้มันก็จะติดไปด้วยเลย ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่ layer ทางซ้ายมือเลยนะว่าเรามีการใช้อะไรกันบ้าง มีใช้กล้อง สอง ตัวนะครับ Camera หนึ่ง สอง เนี่ยเหมือนเดิมนะสูตรก็คลิกขวาในพื้นที่ว่างตรงซ้ายมือนะครับ คลิกขวาขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ไปที่ New เลือก Camera นะเมื่อกี้ ปุ๊บแล้วเราก็จะได้ Camera มา แล้วกดโอเคไปเราก็จะได้กล้อง อันนี้เป็นกล้อง สาม ที่สร้างมาใหม่นะ เรามาดูกล้อง หนึ่ง กล้อง สอง กล้อง หนึ่งเนี่ยผมก็จะให้มันซูมใช่ไหม แล้วก็มีการแบบภาพสั่นเยอะๆ ส่วนกล้อง สอง ก็แบบเป็นซูมเอาออกมา แล้วก็ภาพสั่นแบบ น้อยๆลงหน่อยอ่ามันก็จะได้เป็น ทรงนี้นะใช้กล้องแต่กล้องพวกนี้เนี่ยเราต้องอ่าใช้เป็นแบบเปิด layer ทู ดี ของเราเนี่ยกดติ๊กไอ้สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ให้มันเป็นแบบ layer สาม ดี นะ มันจะได้แบบ ใช้การซูมคาเมล่า ได้นะครับผมถ้าเป็น ทู ดี เนี่ยจะใช้กล้องไม่ได้นะแล้วก็มาดูที่เอฟเฟกต์ทีละอันก่อนก่อนที่จะไปเอฟเฟกต์การจัดแสงจัดอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ปิด ที่เราแต่งภาพก่อนอันเนี้ยไอ้ adjustment layer ด้านบนพวกนี้ก็คือเป็นอ่าที่แบบเราจัดใส่แสงฟิลเตอร์ในภาพนะพอปิดไปเห็นไหมมัน จะ drop ๆแล้วอ่าจากความสดอะไรน้อยลงแล้วก็มาดูแบบเอฟเฟกต์อันนี้อ่ากดตรงจุดเห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นสเก็ตไฟนะครับอันนี้โหลดใน YouTube นะแล้วก็อันนี้เนี่ยเราทำเป็น โฟร์ เค นะครับเราเล่นใหญ่มากจากทุกทีทำ Full เอช ดี อันนี้ โฟร์ เค เลยก็จะใช้เวลา render นานขึ้นนะครับผมแล้วเราก็ปรับเป็น Add นะตรงนี้เห็นไหมเป็น Add เรากดตัว T ขึ้นมา opacity หกสิบแปด นะเป็น Add ปั๊บแล้วก็กดปิดเข้าไป ปุ๊บอันนี้เป็นวิธีไวนะพอเต็มๆมันก็จะเป็นอันนี้มันจะเป็นไฟเล็กๆตรงนี้ไฟด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบวุบวุบวงวงคือผมก็ทำใน After Effects นะอันนี้ก็ได้เทคนิคจากพี่โอเว่นนั่นเองนี่อันนี้ก็จะเป็นหาโหลดอีกแล้วเอามาใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับเรามาดูตรงมุมเอฟเฟกต์ที่ลากใช้นี่แล้วก็มีการปรับ hue นะครับจากที่มันเป็นไฟขาวๆเนี่ยนะคือ footage มันเป็นไฟขาวผมอยากได้ส้มๆก็อาใส่ hue แล้วปรับเลื่อนวงเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสีได้เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เราเอาสีส้ม มันก็จะได้ไฟส้มไปนี่ถ้าสมมุติเราไฟไฟธาตุธาตุอะไรนะพี่สีแดง
อ่าวายุ
อ่าถ้าสีแดงก็จะเป็นธาตุวายุนี่ใครเคยดู reborn เนี่ยธาตุเมฆาสายหมอกอะไรเงี้ยเออแล้วมีชาวสมาชิกเรามาเม้นในคลิป reborn ใหม่ล่าสุดด้วยนะว่าปลื้มมากชอบมาก <laughs> มีการใส่ fast box blur นะครับเพราะว่าตัว footage มันเป็นอ่า Full เอช ดี มันก็จะมีความแตกนิดนึงเราก็ต้องใส่ fast box blur เนี่ยก็พิมพ์หาเอฟเฟกตรงนี้นะตรงซ้ายตรงนี้พิมพ์ไปเลย fast box blur อ่า แล้วเราก็ลากเอฟเฟกวาง นี่นะ อะไรนะพี่
คลิกขวา
อ่าหรือคลิกขวานะครับนี่จากเสียงพี่โอเว่นเมื่อกี้ยังไงนะคลิกขวา
ใช่ใช่คลิกขวาที่ layer ที่เราจะใช้แล้วก็
อ่าแล้วก็ไปเอฟเฟกนะ
เอฟเฟกต์แล้วก็ไปที่ blur
แล้วก็ไปที่ blur อันนี้ก็จะเป็นการเลือกหาแบบถ้าเราไม่รู้คำ keyword ของเอฟเฟกทางขวาเราก็สามารถตรงนี้เพื่อหา blur แบบที่ชอบ Fast Box Blur ไปแล้วผมมีใช้อะไรอีก Radiance Blur นะครับเราก็จะทำการจุดเห็นไหม mark ปุ๊บตรงนี้นะนี่นี่ mark ปั๊บแล้วก็ปรับ amount ของมันเห็นไหมมันก็จะแบบวาฟูฟาบนะอันนี้ก็เป็นแบบคอนเทนต์มามืดมาเร็วไปเร็วกันนิดนึงนะครับเจ็ดนาทีแล้วนะผมก็ทำงานอะไรไปด้วยเวลาทำคลิปเราอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ก็จะมาแชร์เท่าที่ได้ให้ได้รู้กันนะว่าฟิลทำงานเบื้องต้นแล้วมาทำงานสายนี้เราได้เรียนรู้เอฟเฟกต์อะไรกันบ้างนะครับผมนี่ส่วนเอฟเฟกต์ที่ทับด้านหน้าตัวละครก็จะมีสองอันเมื่อกี้อ่าตรงถุงมือกับตรงสเก็ตไฟนะครับเรามาที่ ซี เอช ตัวละครเรามาดูการแต่งแสงของซาวาดะ สึนะโยชินะฮะเราเข้าเข้าไปดูกันเลย ปุ๊บนี มีอะไรกันบ้างนะครับ สูตรเหมือนเดิมกับโกโจกับยูจิเลยนะ แล้วก็ใช้ Fast Box Blur Invert Set Matte นะครับ สูตรในการแต่งขอบแสง rim light ตัวละครนั่นเอง นี่ อันนี้เป็นขอบ Shadow นะ ถ้าขอบ Shadow ก็ปรับเป็น Multiply นะครับ ไอ้ Fast Box Blur Invert Set Matte ก็ลากหาจากตรงขวามือตรงนี้เลยนะ ก็เป็นให้จำเป็น F I S นะครับ ที่ invert สิ ที่ invert จาก อาร์ จี บี เราเปลี่ยนเป็น alpha นะครับ ให้จำสูตรไว้แค่นี้ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น multiply เราก็จะได้ขอบ shadow ของสึนะแล้ว ส่วนขอบแสงที่เป็น add เนี่ย ปรับจาก multiply เป็น add แทน เราก็จะได้เป็นแสง rim light แล้วนะครับผม นี่ อันนี้ผมก็มีซ้อน add หลายอัน เพราะว่าเราสามารถปรับความฟุ้งตรง fast box blur ได้ว่าจะให้มันฟุ้งมากน้อยแค่ไหนนะ ก็จะมีอันด้านบนที่เป็นฟุ้งเยอะ แล้วก็ด้านล่างก็จะแบบเป็นฟุ้งขอบๆนั่นเองนะครับผม ตรงตัวละครก็จะมีเป็นทรงนี้ประมาณนี้ แล้วเสริมเพิ่มเติมก็คือผมก็ได้มีการใช้เทคนิคของ Bleach นะที่มีการทำ rim light ให้ตัวละครอยากได้แบบรีเมคภาพสึนะให้มันคุณภาพเหมือน Bleach Thousand Year Blood War นะครับในช่วงนี้ติด Bleach ก็เลยอ่าลองทรงประมาณนี้ดู แล้วก็มีการมาร์กลูกตานะ ถ้าสังเกตเนี่ยมาร์กลูกตาเป็นแบบ Systema ซี เอ ไอ เฮ้ย นั่นมันของใครนะ
โอเป
นั่นมันของโกคุเดระแต่ของสึนะนี่อะไรนะพี่โอเว่นชื่ออะไร
โอเปอเรชั่นเอ็ก
เออ Operation X รับทราบค่ะบอสดีแล้ว แล้วก็ทำการแบบเอาภาพ Operation X ในในเน็ตมาเลยนะครับนี่เพราะว่าเราทำไอตัวแบบกราฟิกไม่ทันจริงๆนะ ก็เอาภาพในเน็ตมาปั๊บ แล้วก็มา mark ใส่เข้าไปแล้วก็ปรับเป็น Layer Overlay เห็นไหมเนี่ย Overlay ปุ๊บผมก็ Overlay หลายอัน ก็ซ้อนกันไป แล้วที่สำคัญพอ mark เสร็จเนี่ยเราก็ปรับ feather ให้มันดูสัก ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ขอบตามันฟุ้งๆ ก็จะได้แล้วตาของสึนะนะครับผม ต่อไปเราไปดูตรงถุงมือกันถุงมือทำไงให้มันเรืองแสงนะฮะอ่าส่วนตรงถุงมือนะครับก็ให้เรากลับมาตรงที่มุม layer ตรงนี้นะ เราก็ทำการ copy ซี เอช ของสึนะที่เราจัดแสงเสร็จแล้วเนี่ยมาวางไว้ด้านบนนะครับ อย่างนี้แล้วก็ mark เฉพาะถุงมือนะครับ แล้วก็ปรับโหมดเป็น Overlay เราก็จะได้ feel แบบแสงถุงมือที่มันสว่างเรืองรองมากขึ้นนะ อันนี้คือมีกับไม่มี อ่า อันนี้ Overlay เนี่ยเป็น texture ตรงถุงมือนะ เรามาดูอีกอันนึง เห็นไหมผมก็มีจัดแสงตรงถุงมือเยอะหน่อย ซี เอช อันนี้ปุ๊บ เห็นไหมก็จะทำให้ฟุ้งขึ้น ก็คือเรา mark ไอเนี่ยเฉพาะตรงถุงมือที่มันเป็นสีน้ำเงินเนาะ mark แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ Radius Blur กดจุดเหมือนเดิม step คล้ายๆกันปุ๊บ จุดเข้าไป แล้วก็ปรับ amount ปรับ glow มันก็จะได้เป็นแบบแสงฟ้าๆที่สว่างออกมาจากจุดศูนย์กลาง จะได้เป็นไฟถุงมือแบบเรืองรองแล้ว ตรงถุงมือก็จะมีประมาณนี้ เรามาดูตรงไฟนิดนึง ไฟของสึนะเนี่ยบางคนสงสัยเฮ้ยทำยังไงให้มันดูมีเป็น texture แบบไฟแบบบริสุทธิ์สูงของธาตุนภาทำไงนะครับ มาดูกันตรงนี้ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นไฟไฟแบบเปล่าๆที่เรา ทำใน Clip Studio มันก็จะเราลงสี base แบบง่อยๆ แบบนี้ลงไปเลย แล้วก็เอาภาพมาเรียงสี่รูปให้มัน loop ไปเนาะ เราก็มาดูตรงไอ้นี่นิดนึงที่เพิ่มเข้ามาก็คือเราใช้เป็น fractal noise นะ อันนี้คือใส่ให้มีแล้วก็เลื่อนภาพเลื่อนภาพ fractal noise เนี่ยกดตัว P ให้ปรับ position ของภาพให้มันเลื่อนจากล่างขึ้นบนเนาะ อันนี้ก็ไปไวหน่อยนะ เราก็ทำการจุด key mark key อันแรกปั๊บ แล้วเลื่อนภาพมาที่อันสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็ลากภาพขึ้นไปข้างบน มันก็จะได้แบบขยับขึ้นบนแล้ว แต่ที่สำคัญเรามาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงมันมันยังมีต่อ ไอไอสูตรเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้นะ ปรับประมาณนี้ ปรับตามได้เลยนะส่วน evolution เนี่ยเรามาที่ evolution ที่ effect เจอแล้วนะครับ evolution ตอนนั้นเนี่ยเราก็ใส่อันนี้ใช่ไหมพี่โอเว่น time ดอกจัน สามร้อย อันนี้เป็นสูตรของพี่โอเว่นนะ ที่ไอ้นี่ด้านหน้าเนาะคลิกนาฬิกาพร้อมกับกด ultimate ป่ะพี่ใช่ไหม แล้วมันจะขึ้นให้พิมพ์เนาะถือกล้องมือนึงอีกมือนึงก็ไม่สะดวกนะ มันก็จะได้ประมาณนั้นแล้วเราก็พิมพ์ไปเลย time สามร้อย นะครับ ได้แล้วมันจะเป็นแบบขยับด้านในแบบบลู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 ไป แล้วเราก็ปรับเป็น overlay ปุ๊บก็ได้แล้วนะครับ ไฟสึนะแบบความบริสุทธิ์สูงนี่ ใช้เมื่อกี้ก็ก็พอแล้วนะ ใน reborn มันก็เมะสมัยนั้นก็ไม่ได้ใช้แบบการ comp ที่หวือหวามากนักนะ มันเป็นเมะรายสัปดาห์ก็อาจจะต้องมีความไวๆอะไรกันหน่อย ตรงไฮไลท์ละไฮไลท์คือไฟ X burner นะครับทำการคลิกขวา New Solid เอาแสงสีส้มมานะครับนี่เลือกหาอาสีส้มแล้วกดโอเคใช่ไหม แล้วก็โอเคอะไรไปนะ สมมุติผมเลือกมาแล้ว ปรับโหมดให้เป็น soft light นะ เพราะว่าเหมือนไฟ footage ตอนแรกที่ผมเอามาสีมันมันไม่ใช่ไฟ X burner แบบความบริสุทธิ์สูง มันออกไม่ไม่ออกส้มก็เลยต้องใช้ตรงนี้เพื่อปรับให้ไฟมันส้มขึ้นนะสองอันบน อันนี้ก็สูตรเดิม แต่ใช้เป็นโหมด Color นะ มี Soft Light กับ Color นะ เราดูตามเมาส์นะ มันอาจจะ layer เยอะหน่อย นี่เห็นไหมพอปิด Color ออกไปปั๊บไฟมันออกไปเหลืองๆนะ มันเหลืองๆนี่มันเป็นอารุณโอเค ไฟไฟสีเหลืองอารุณนะอัศนีสีเขียว โอ้โห เมะนี้หลายปีแล้วผมอาจจะมีสับสนชื่อนะฮะ ก็เราก็จะได้แล้วนะครับไฟส้ม แล้วก็มาดูตรงที่ footage วิดีโอกันนิดนึง อ่ะผมก็มีใช้เป็นคลื่นนะ footage คลื่นปรับ fast box เบอร์หนึ่งแล้วก็เลือกเป็น overlay ปรับ T T หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเอามาทับด้านบน มันก็จะดูมีแบบเป็นคลื่นพลังไฟด้านหลัง พอปิดไป พอปิดไปเห็นไหมมันจะคลื่นมันจะหายเนาะเปิดไม่มีคลื่นไม่มีคลื่น เสด็จพี่โอ้ย decomp อ่ะอันนี้จะเป็น shape นะครับที่เราทำการสร้าง shape แบบเป็นขอบไว้นะใช้ปากกาสร้างเป็นวงขึ้นมา แล้วก็กดตัว S นะครับ สร้างวงกลมขนาดนี้แล้วก็ให้มันขยายมาสุดประมาณนี้ปุ๊บขยายปุ๊บเหมือนตอนทำการอาณาเขตโกโจ แล้วก็จะได้แล้ว loop ไฟที่เป็นคลื่นไฟชาร์จ X burner นะหลังจากนั้นก็เอามาวางเรียงกด เอฟ เก้า ที่คีย์ของไอนาฬิกาด้วยนะ มันก็จะได้เป็นแบบเป็นแอนิเมชันหน่วงๆหน่อยนึง แล้วก็วางเรียงไป วางเรียงตรงนี้ไม่ต้องให้เป๊ะมากนะ ก็ให้มันธรรมชาติหน่อย อันนี้ก็เป็นเทคนิคของพี่โอเว่นเห็นไหมผมก็ไม่ได้วางเรียงแบบสวยๆนะ มันจะดูเป็นแบบไฟที่แบบธรรมชาติมากขึ้นนะ Fractal Noise เนี่ยในในไฟของสึนะเนี่ยเรากดก๊อปของสึนะมากดก๊อปตรงไฟอันนั้นมาแล้วมาวางนะ คือตอนแรกมันจะเป็นแค่สีเปล่าเว้ยก๊อปในไฟของสึนะมาเดี๋ยวผมไปไปสาธิต คือเราทำแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็ใช้ได้ตลอดไปนะฮะก๊อปเนี่ยด้านบนมาปุ๊บเห็นไหมก๊อปของตรงไฟสึนะ Control C ไปที่ pre-comp อันนี้ แล้วก็ Control V วางอะไรทรงนั้นนะ แล้วก็ปรับให้เป็น overlay อะไรหน่อย มันก็ก็จะได้นะ ก็ดูการตั้งค่าตรงนี้ พอมันวางอ่ะ มันจะเป็นดำเนาะ แต่ให้เราใส่เอฟเฟกต์ tint เข้าไป เลือกสีไปดูดสีไปมา ก็ใช้เป็นสีขาวกับสีส้มนะ ตามแบบใน ref ในอนิเมะ แล้วก็ปรับเป็น Gaussian Blur นะ ใช้ทรงนี้ได้แล้วไฟขึ้นพลังไอ pre-comp พวกนี้ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์วูบวูบวูบชาร์จไฟของสึนะนะ เอามาวางปรับเป็น add กดตัว T ใช้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ด้านบนปรับ opacity เท่าไหร่ T เป็น add อีกอันนึง แล้วก็ใส่ fast box blur อะไรทำให้ไฟมันดูแบบขอบฟุ้งๆขึ้นนะ มันก็จะได้เป็นไฟมากขึ้นละโอ้คลิปนี้นานหน่อยนะ โอ้เอฟเฟกต์เยอะ ได้อะไรกันแบบท่วมท้นละ ดูกันไปก็feel feel การทำงานการฝึก comp มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น footage ละก็จะหมดละฉากหลังเนี่ยคือไม่ไม่ได้ไปใช้อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็น footage อ่าเอามาวาง ลองดูไปทีละอัน ผมก็ใช้เป็น screen กับ overlay แล้วก็ add นะโหลด footage มา อันนี้เห็นไหมก็เป็น footage อ่ามีกับไม่มี อาจจะโหลดนานนิดนึง อ่าเนี่ยเห็นไหมปรับเป็น multiply อะไร แล้วก็วางแต่งๆไปนะครับอ่าก็ตรงไฟ X burner เราก็จะใช้แค่ประมาณนี้เลย เพราะว่า footage ที่ได้มามันก็จะเป็นแบบเอฟเฟกไฟแบบวูบวูบอยู่แล้วสวยแล้ว ก็หมดแล้วนะครับในในคลิปนี้เนี่ยก็ก็พูดเล่ามาเร็วๆ ไวๆ ก็ก็มีประมาณนี้นะ ก็หมดแล้วของสึนะนะครับ แล้วเราก็ไปที่ไฟล์ export add to render queue render ออกมาเป็น โฟร์ เค นะ เรามาดูกันตรงนี้นิดนึง คลิกขวาตรงไอ้ lossless เมื่อกี้จาก Quick Time เป็นก็เป็น Quick Time นั่นแหละ แล้วก็ Format ก็เลือกเป็น Apple ProRes สี่สี่สี่ ไปนะครับ แล้วเราก็กด Render เลย ซึ่งจะใช้เวลา Render นานมากนะ อันนี้ต้องแบบทำใจนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้มามาไวไปไวประมาณนี้นะ ก็เราก็ไปดูภาพเบื้องหลังของวันนั้นเลยนะ ตอนที่แบบเรา comp กันเสร็จหมาดๆ แล้วก็มีการแบบฉาย reference ที่จอทีวีนะครับผม เราก็ไปดูบรรยากาศวันนั้นเลยนะว่าตอนทำเสร็จเป็นไงเออ จงรับไป X burner ของฉันโตดาซินะโยชิไฟ สองแสนห้าหมื่น Gamma Vortex ตอนนี้ X burner ชาร์จพลังครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะบอส โอ้โห โคตรเร่าร้อน โคตรเท่ โคตรอันตราย เดี๋ยวใส่ contact lens นะ มีแบบไฟด้านหลังวูบวูบวูบหน่อยก็โอเคละ นี่แหละครับ เราก็ต้องมาศึกษา reference ด้วยนะฮะ ก็กำลังทำอยู่ นี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องทำล่ะ เนี่ยแหละครับ สองแสน Gamma Vortex
เฮ้ยนี่มันนักกล้ามเลยนะ
เนี่ย
เฮ้ยดูสิดูท่า
เจอกับสุดหล่อ
ดูท่าโพสสุดเท่
เออ
โอ้โหเท่ว่ะซีนนี้
โอ้โห
เชื่อเดี๋ยวนะแก
สปาหน้า
สปาน่ามันอยู่รอดได้ไงวะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอ render นะฮะ มันก็จะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชาร์จ X burner ไปนะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว render ก่อนเลย อ่า ก็ render แล้วนะครับ รอให้มัน render ไปเนาะ
สองแสนเซียนมาโวลเทจ